โอเค สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการแต่งภาพให้สวยด้วยพริบตานะครับ ด้วยโปรแกรม Canva นะครับ ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อ Canva นี่เองนะครับ เข้าไปหาดาวน์โหลดได้นะครับใน Play Store แล้วก็ใน iOS ของทั้งของ Apple และของ Android นะ ก็ก็จะเขียนว่าอย่างนี้นะครับ C A N V A นะครับ ก็หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ วิธีการแต่งภาพนะครับ ก็หลายคนนะครับ สมาชิกหลายคนก็จะเป็น วี โอ กันบ่อยมากนะครับ ช่วงนี้ผมแต่งให้ไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ก็ให้ดูจากคลิปนี้แล้วก็แต่งเองได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะมีกรอบภาพตัวนี้เอามาโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการสอนนะครับ ก็ลองไปทำดูนะฮะ ตกแต่งภาพยังไงก็จะให้สวยนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกเรามาเปิดแอป Canva นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ หน้าตาสวยงามดูไฮโซนะครับ มีสไตล์มากเลยนะฮะ โอเค ตัวอย่างของผมที่ทำอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพามาสร้างใหม่นะฮะ ให้มาดูนะครับ เนี่ยครับ หน้าตาของแอป Canva ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็มันมีบล็อกบล็อกนะครับ เป็นในรูปแบบของ Facebook นะครับ Story การสร้างโลโก้ โปสเตอร์ อะไรพวกนี้นะครับ ก็เข้ามาทำก็ได้ บล็อกตัวนี้นะครับ ผมจะพามาทำในตัวโปสเตอร์นะครับ คุณคลิกเข้ามาเลยนะครับ โปสเตอร์ คลิกเข้ามาทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีรูปหน้าตานะครับ ที่เป็นบล็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเราจะไม่ใช้นะ เราจะไม่ใช้ เราจะ เราจะสร้างใหม่นะครับ ก็เราจะสร้างใหม่นะครับ ผมกดเครื่องหมายบวกตรงมุมเมื่อกี้นะครับ เอาเมาส์มาชี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ลบไปเลยนะฮะ ผมสมมติว่าผมลบไปแล้วนะครับ ก็เอาเมาส์มาคลิกเนี่ยนะครับ ก็คลิกขึ้นมาสร้างใหม่นะครับ ตอนนี้มันอาจจะเป็นสีใช่ไหมครับ เราก็สามารถมาคลิกตรงนี้แล้วก็มาเลือกสีมุมตรงนี้ได้เลย เป็นพื้นหลังสีขาวแล้วกัน ผมมาเลือกสีขาว อ่า เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ตัวนี้สร้างเกินมาใช่ไหมก็มาคลิกทีหนึ่งแล้วก็มันก็จะขึ้นถังขยะ ลบทิ้งไปนะครับ โอเค ตอนนี้มีหนึ่งหน้านะฮะ มีหนึ่งหน้า หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำรูปเข้ามานะครับ เรามาที่ตรงนี้ครับคำว่าอัปโหลดนะฮะ เห็นคำว่าอัปโหลดใช่ไหมครับ จิ้มไปทีหนึ่งครับ ก็จะเห็นคำว่าอัปโหลดนะครับ เราก็จิ้มไปทีหนึ่งก็กดอัปโหลดสื่อนะครับ ตรงแถบสีม่วง ขึ้นคลังรูปภาพนะครับ ไปที่คลังรูปภาพ จะเห็นว่านะครับ เราจะมีรูปที่รออัปโหลดอยู่แล้วนะครับ ผมจะเลือกรูปที่จะอัปโหลดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสามรูปนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผมเลือกเสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะครับ เมื่อเราได้รูปภาพมาแล้วนะครับ เราก็มาจิ้มตรงนี้นะครับผมลองจิ้มนะปั้งเห็นไหมมันก็จะเข้ามาเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ใช่ไหมครับผมจะดึงกรอบนะฮะมันก็จะขยายนะครับ ขยายให้พอดีอ่ะ step แรกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาจิ้มที่ตัวอัปโหลดไฟล์อีกรอบนึงเพื่อที่จะมาเอารูปนะฮะ แล้วก็สมมุติว่าผมจะเอารูปนะครับ นางแบบของเรามาแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะมีลูกศรเล็กๆนะครับ คุณก็จิ้มไปนะครับ ตอนนี้เรามาดูกรอบนะฮะว่ามันใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับ ก็ สามารถยืดหดได้นะครับ สามารถยืดหดได้เนาะ หรือนะครับคุณจะเอาใกล้ๆเลยก็ได้นะครับ ก็ สมมุติว่าเราจะเอาแค่ครึ่งตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ขยาย นะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะ อืม โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็มาที่ตรงนี้ครับ ตัวหนังสือตัวที่นะครับ เขียนข้อความนะครับ เขียนข้อความนะครับ แล้วก็มาจิ้มตรงหัวข้อเรื่อง นะครับ จิ้มเสร็จแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหมตัวหนังสือสีดำนะ ก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ หลังจากนั้นตัวนี้เราก็ปิดไปนะครับปึ๊บ อ่า พอคุณ มีหัวข้อเรื่องนะครับ ไปเอาชื่อมานะครับ อ่า คุณก็สามารถพิมพ์ชื่อนะครับ หรือว่าเอา copy มาจากที่อื่นแล้วก็มาวางได้นะครับ อ่า ผมวางนะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีวิธีการว่าคุณจะต้องมาจัดเซตค่าให้มันอยู่ตรงกลางหรือเปล่า คุณมาตรงจุดสามจุดนี้นะครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นคำว่าตำแหน่งครับ ผมก็จิ้มไปนะครับ แล้วก็จะมีคำว่ากึ่งกลาง ตอนนี้มันขึ้นแล้วก็แปลว่ามันได้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็มาเล่นดูนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คือถ้าคุณจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือคุณก็มาแถบตัว A ที่มันเป็นรูปสีนะครับ เฉดสีนะครับ ก็อาจจะ ใส่ตัวหนังสือสีชมพูดูเหมาะไหมดูดีไหมนะครับ คุณก็มาลองดูได้นะครับ หรือนะครับคุณต้องการที่จะทำพื้นหลังให้เป็นสีชมพูก็ได้นะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับองค์ประกอบนะครับ มาคลิกนะครับ แล้วก็คุณจะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็มาจิ้มเลยทีหนึ่งมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็พับตรงนี้ไป โอเค เปลี่ยนตรงนี้เป็นสีชมพูนะครับ รู้สึกว่า คนนี้เขาจะ request สีชมพูมาครับอ่ะกดปึ๊บ อ่ะก็ พออยู่อย่างนี้ใช่ไหมมาคลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้น คุณก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับปั๊บพอดียัง อ่า พอดียังข้างล่าง ข้างล่างพอดีเป๊ะเลยนะ พอดีเสร็จอย่างเงี้ย มันทับอยู่ทำไงนะฮะ คุณมาที่ตำแหน่งนะครับ มาที่ตำแหน่ง ปึ๊บนะครับ มีเห็นคำว่าด้านหลังใช่ไหมครับ มันจะสามารถส่งไปไปด้านหลังสุดหรือมาหน้าสุดได้ แต่ตอนนี้มันอยู่หน้าสุด มันก็เลยต้องส่งไปหลังสุดปึ๊บ เห็นไหมฮะ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าให้มันเป็น feeling เดียวกัน คุณก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็น สีชมพูไหมลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็ปั๊บ อ่าหรือจะเป็นชมพูเข้มนะครับ ก็ ปรับดูนะฮะ ชมพูเข้มไหม อ่า อ่า ก็อาจจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวแบบก็จะเด่นขึ้นนะครับ ตัวแบบก็จะเด่นขึ้นอ่าเฟรมใหญ่ไปไหมเฟรมใหญ่ก็ก็ก็มาปรับแต่งนะครับ ก็มาปรับแต่งได้นะครับ อืมอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมถือว่าเสร็จแล้วนะ ก็นะครับ หลังจากนั้นก็ มากด save นะครับ มาที่ตรงนี้นะ ลูกศร คือคุณได้ทั้งแบบกดคว่ำและกดหงายนะครับ คือถ้ากดตรงนี้เนี่ยมันก็จะกด save เป็นรูปภาพเลยนะครับ แต่ว่าผมให้คุณฝึกเรียนรู้ที่จะ save ดีกว่า มาตั้งรูปภาพ ตัว save หงายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีวิธีการ save นะครับ บันทึกเป็นนะครับ บันทึกรูปภาพให้มาบันทึกเป็นนะครับ บันทึกเป็นนะครับ ตรงนี้มันจะเลือกให้บันทึกได้หลายรูปแบบนะครับ คุณก็ไปจิ้ม มันก็จะมี พี เอ็น จี JPEG ปื้ออะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะให้เลือกเป็น JPEG นะครับ นะครับ แล้วก็ขนาดไฟล์คุณเลือกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งเนี่ยตรงนี้หนึ่ง สอง สามเนี่ยคุณเลือกได้ด้วยนะครับ ก็เอาสักขนาดหนึ่งเนี่ยก็ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะครับ ก็ สองพัน แล้วนะเนี่ยความละเอียดอยู่ตรงนี้นั้น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ไปโพสต์ แล้วก็ที่เหลือถ้าเกิดมันมีหลายรูปนะครับ ก็ ก็ค่อยเลือกทีละรูปก็ได้นะครับอ่าพอคุณเลือกตั้งค่าอย่างนี้เสร็จนะครับ คุณกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยปุ๊บ มันก็จะประมวลผลให้นะครับ ก็มากดบันทึกรูปภาพลงเครื่อง จิ้มไปเสร็จแล้วนะครับ กดกากบาทออกไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราไปดูอัลบั้มรูปภาพ นะครับ นี่มาแล้วนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้กดเบิ้ลมาสองรอบนะครับ ก็ถ้าจะแต่งรูปภาพก็มันมีของผมมันมีโหมดแก้ไขนะครับ ผมก็ไปแก้ไข แล้วก็มาที่ crop นะครับ เสร็จสิ้นตรงนี้นะครับปึ๊บ ก็สีสันสวยงามเลยนะครับ สีกรอบกับสีปากนี่ไปด้วยกันเลยนะครับอ่ะโอเค ก็ลองทำตามดูนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่ยากอะไร ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ลองทำดูนะครับ โอเค